วันนี้รองศาสตราจารย์เสรีศุภราทิตและคุณดารินคล่องอัคระก็ไปสำรวจระดับน้ำที่จังหวัดปทุมธานีเนี่ยนะคะไปที่นิคมอุตสาหกรรมนวนครค่ะพบว่าน้ำลดลงไปประมาณหนึ่งเมตรแต่ว่าก็ยังท่วมอีกเมตรกว่านะคะนอกจากนี้ก็ยังพบว่าประตูระบายน้ำที่บริเวณประตูน้ำพระอินทราชานั้นยังคงมีน้ำไหลผ่านอย่างต่อเนื่องอาจารย์ประเมินว่าพื้นที่ทางตอนเหนือของกทมนั้นอาจจะต้องใช้เวลานานกว่านี้กว่าที่น้ำจะคลี่คลายค่ะ
ครับ
การสำรวจสถานการณ์น้ำในวันนี้ของดิฉันและรองศาสตราจารย์เสรีศุภราทิตนั้นเริ่มต้นด้วยที่นิคมอุตสาหกรรมนวนครแห่งนี้นะคะซึ่งจะเห็นได้ว่านิคมแห่งนี้นั้นเริ่มมีสถานการณ์น้ำท่วมที่ดีขึ้นแล้วค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้นั้นมีน้ำท่วมสูงเกือบสามเมตรนะคะแต่วันนี้น้ำลดลงไปเกือบหนึ่งเมตรแล้วค่ะทำให้ตอนนี้ยังมีน้ำท่วมจุดที่ลึกที่สุดนั้นอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรทีเดียวนะคะซึ่งจะมีความพยายามในการกู้นิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้เริ่มต้นกันตั้งแต่วันพรุ่งนี้แล้วค่ะดังนั้นวันนี้ดิฉันและรองศาสตราจารย์เสรีก็จะเดินทางเข้าไปดูภายในนิคมนะคะว่าสถานการณ์น้ำตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างแต่เท่าที่เห็นนะคะก็จะเห็นได้ว่าน้ำนั้นท่วมขังและก็เริ่มส่งกลิ่นเหม็นอย่างมากทีเดียวค่ะ ตอนนี้เราได้ล่องเรือเข้ามาภายในนิคมอุตสาหกรรมนวนครแล้วนะคะจะเห็นได้ว่าระดับน้ำที่นี่ยังคงสูงอยู่นะคะแต่ว่าได้ลดระดับลงแล้วสังเกตจากคราบน้ำจะเห็นได้ว่าน้ำลดลงกว่าหนึ่งเมตรแล้วนะคะแต่ที่นี่น้ำยังท่วมสูงค่ะแต่ก็จะเริ่มเห็นความเสียหายที่เกิดขึ้นภายในนิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้ได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะรถหลายคันที่นี่ก่อนหน้านี้มองไม่เห็นนะคะเพราะว่าท่วมจนมิดแต่ตอนนี้เริ่มโผล่ขึ้นมาจึงมีความพยายามในการกู้รถยนต์ออกไปรวมทั้งทรัพย์สินอื่นๆนะคะหลังจากนี้ค่ะวันพรุ่งนี้จะมีความพยายามในการสูบน้ำออกจากนิคมแห่งนี้นะคะโดยที่ตอนนี้เราจะเดินทางไปตรงจุดที่จะมีการสูบน้ำออกไปแล้วก็ดูแนวทางว่าการกู้นิคมแห่งนี้จะทำได้อย่างไรบ้างค่ะ ตอนนี้เรามายืนอยู่ที่บริเวณสถานีสูบน้ำของทางด้านของนวนครแล้วนะคะซึ่งขณะนี้ก็มีการเดินเครื่องสูบน้ำแล้วนะคะอาจารย์แนวทางการที่จะกู้นวนครตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ใช่ใช่ ก็ก็แน่นอนก็ต้องใช้ระดมสูบน้ำออกจากในนวนครฮะตอนนี้ผมผมกำลังจะประเมินอยู่ว่า
ค่ะ
หกพัน กว่าไร่เนี่ยน้ำมีอยู่ในเนี้ยสักประมาณกี่ล้าน
อืม
นะฮะก็คือตอนนี้ตอนนี้สูบน้ำก็สูบหกสูบ
ค่ะ
คิดว่าน่าจะสูบหนึ่งน่าจะหนึ่งลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยประมาณเนี้ยนะฮะ
อืม ค่ะ
แต่ก็มีตอนนี้ขณะนี้สูบสองสถานีนะเดี๋ยวเราจะไปดูอีกสถานีหนึ่งด้วยทีนี้การสูบเนี่ยเอ่อเท่าที่สอบถามกับเอ่อท่านกรรมการผู้จัดการเนี่ยคือ
ค่ะ ค่ะ อืม
เราตอนนี้เราสูบลงคลองอ่ะไปนะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ถ้าประเด็นเนี่ยคือการสูบถ้าไปทำคือชาวบ้านตรงเนี้ยเราก็ต้องคุยกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ว่าชาวบ้านเขาก็ยินดีเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ทำงานในโรงงานอย่างนี้อยู่แล้วนะก็ยินดีนะนั่นคือคือคือสิ่งที่ดีเพราะว่าอย่างน้อยมีการประสานไปแล้วนะคุยกันนะอันนี้ก็สิ่งที่จะได้ไม่เกิดไม่เกิดปัญหาอะไรขึ้นนะทีนี้ทางเหนือนี่มันก็เป็นคลองเชียงรากนะซึ่งจะนำน้ำลงสู่เจ้าพระยานะเดี๋ยวเราก็จะไปดูที่คลองเชียงรากด้วยว่าน้ำมันไหลดีไหม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะแต่นี่มันลงไปมันจะได้ดีลงไปเจ้าพระยา
ค่ะ
ขณะนี้เจ้าพระยาเนี่ย มันยังล้นคันอยู่ที่เราไปดูเห็นไหมล้นคันประมาณสามสิบเซนสี่เซนน้ำก็ยังยังมาอยู่นะเจ้าพระยาเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาอาจจะต้องไป
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
ปิดประตูน้ำที่คลองเชียงรากแล้วก็สูบ
อืม
สูบลง ตอนนี้เดี๋ยวจะต้องประสานกับกรมชลประทาน
ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีสูบน้ำแห่งที่สองของทางนวนครแล้วนะคะอาจารย์
ครับครับ
ดูเหมือนว่าน้ำบริเวณนี้ก็ยังเยอะอยู่ดีนะคะอาจารย์คะ
ครับครับก็ตอนนี้สถานีสูบนี่เขาติดตั้งไว้ยี่สิบสองตัว
ค่ะ
นะแต่ว่ากำลังสูบอาจจะน้อยกว่าสถานีที่หนึ่งที่เราไปดูมานะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ต้องกลับไปไปสอบถามเขาดูว่าเนี่ยลูกสูบอย่างเงี้ยมีความสามารถเท่าไหร่จะได้ประเมินได้ว่าน้ำจะลดลงเท่าไหร่ที่เราคำนวณคร่าวๆเนี่ยประมาณห้าหกลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
อืม
นะห้าหกบาศก์เมตรก็โอเคก็ถือว่าถือว่าเติมน้อยลงกว่าเดิมเยอะ
ค่ะ
นะฮะโอเค
แล้วทางด้านโน้นคือคลองเปรมประชากร
นี่คลองเปรมใช่คลองเปรมก็ล้นเข้ามาแต่ว่ามันมีคันรถไฟ
ค่ะ
ขวางอยู่
ค่ะ
นะ
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงประตูน้ำพระอินทร์แล้วนะคะซึ่งก็จะเห็นว่ามีประตูน้ำตรงนี้ด้วยนี่คือคลองหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ประตูน้ำคลองหนึ่งใช่แต่ฝั่งเหนือนั้นเขาเรียกคลองยี่สิบหกนะก็คือคลองความจริงก็เป็นคลองเดียวกันแหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะตอนนี้ทางด้านหลังเรานี้ก็จะมีคลองระพีพัฒน์แยกตกซึ่งน้ำก็จะมาลงคลองหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
เราสังเกตดูจากน้ำเหนือเนี่ย คลองยี่สิบหกเองเนี่ยน้ำก็ล้นคันอยู่
อืม
เห็นไหมก็แสดงเห็นว่าน้ำก็มีมากนะน้ำเหนือก็ยังยังมาเออน้ำยังมากอยู่
ค่ะ น้ำยังมากค่ะ ค่ะและทางด้านนี้นะคะประตูคลองหนึ่ง
นะ ด้านนี้ก็คลองหนึ่งก็คลองหนึ่งตรงนี้แหละที่นำน้ำเข้าไปแถวแถวเอ่อแถวแถวตลาดตลาดไทยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไปที่ฟิวเจอร์พาร์คนี่แหละคลองนี้คลองนี้จะไปลงคลองรังสิต
ค่ะ อืม
นะแล้วก็จะไปบรรจบคลองสอง
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นน้ำจากคลองหนึ่งอ่ะก็จะเข้าเป็นน้ำที่ยังคงเข้าเมืองอยู่ที่ไปท่วมในเมืองในกรุงเทพนี่แหละ
อืม
ก็มีส่วนนี้ด้วยครับ
ตรงนี้ก็ดูน้ำมากแล้วก็ประตูน้ำยังเปิดอยู่นะคะอาจารย์
อาคือน้ำเปิดอยู่แต่น้ำถึงไหลไปใช่
ค่ะ
คือน้ำปิดไม่ได้นะตอนนี้นะถ้าปิดแล้วจะมีปัญหาทางด้านนี้ทันที
ค่ะ อืมระดับน้ำก็ดูเหมือนว่าเท่าๆกันอยู่นะคะ
ครับ นะฮะเท่ากัน
หน้าประตูและหลังประตู
ใช่ใช่ตัวน้ำเท่าอยู่ก็แสดงว่าเขาเปิดอยู่ใช่
ค่ะ ค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็คือประตูน้ำพระอินทราชาค่ะซึ่งมีความสำคัญต่อภาวะน้ำท่วมที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในเขตรังสิตและกรุงเทพมหานครนะคะจะเห็นได้ว่าบานประตูทั้งหมดนี้ยังปิดอยู่นะคะแต่ว่าน้ำนั้นยังคงมีมากค่ะและไหลล้นข้ามบานประตูเข้ามาความลึกที่ข้ามเข้ามานี้มีความลึกอยู่ประมาณยี่สิบเซนติเมตรนะคะดังนั้นน้ำเหนือที่ยังไหลต่อเนื่องนี้ก็จะยังไหลต่อไปเข้าสู่คลองหนึ่งค่ะแล้วก็เข้าสู่คลองสองมุ่งไปสู่ทิศทางของรังสิตและกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นสาเหตุให้ ทั้งรังสิตและกรุงเทพตอนเหนือนั้น น้ำยังคงไม่ลดลงนะคะ ดารินคล่องอัคระไทย พี บี เอส รายงาน